สวัสดีครับ วันนี้เราพามาดูเงาะ เงาะไม่ติดลูกนะครับ ดู ใบไม้ เป็นดอกเยอะมากนะครับ แต่มันไม่ ติดลูกครับ มันติดน้อยมาก แทบจะไม่ติดเลยนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับ ใครรู้ก็ช่วย บอกด้วยแนะนำด้วยนะครับ ว่า ต้อง ทำยังไง ลูกไม่ติดนะครับ ติดน้อยมาก แทบ แทบไม่เห็นเลย นะครับ ดอกนะครับ ประมาณนี้นะครับ มาชมสวนหน้าบ้านนะครับ เหมือนมันใบมันเหมือนไม่ไหม้อะ ว่าไม่รู้ว่ามันเป็นอะไร ใส่ปุ๋ยเยอะก็ไม่ได้ใส่นะครับ ที่จะใบไหม้ นี่นะครับ ประมาณนี้ ที่เดินดู แทบไม่ติดเลย อ่า มี เพลี้ยด้วยนะครับ เพลี้ยแป้ง ก็คงต้อง มีการพ่นยาอีกรอบแล้วนะครับเนี่ย เพลี้ยแป้งนะครับ เออ นี่นะครับ ตัวเพลี้ยแป้ง ที่เขา มา กิน เงาะของเรา ดูนะครับ ก็ จะประมาณนี้นะครับ ดูภาพรวมนะ ต้นก็ ใหญ่นะครับ ตามจริงอ่ะ ดอก เยอะมาก แต่ ไม่ติดผลนะ มันติดผลน้อยมากเลย ก็เลยสงสัยว่าเป็นเพราะอะไร หรือว่าอากาศมันร้อนนะครับ จึงทำให้ เงาะ ไม่ติดลูก โอเคครับ เดี๋ยว คลิปหน้าจะมาให้ดูว่า มันจะได้ มันจะติดลูกไหมครับ เพราะว่าแต่ตอนนี้ก็ยังมีดอกอยู่นะครับ มีดอก ก็ ก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะ เขาจะติดลูกไหม ขอรอดู คลิปหน้ากันนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ